สวัสดีสมาชิกนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้เจอกันที่บ่อกระพงสไมล์ ฟิชชิ่งครับวันนี้ นานแล้วครับไม่ได้เจอกันเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับสายอ่อนตลอดตกครับ บ่อเหมือนเดิมครับสวยน่าตกเหมือนเดิมครับมาละทีมงาน วันนี้เป็นไงนานๆมาที
นานๆมาทีลืมลอกครับ
<laughs> ในรอบสามเดือน
ลืมลอกน้ำเช้า
<laughs>
เดี๋ยววันนี้จะเอาลอกเอาลอกเก็บ
เราเก็บ
มาเล่นน้ำเช้า
เดี๋ยวเป็นยังไง
แล้วแต่ดวงครับวันนี้
มาครับพร้อมกันทุกคนแล้วครับผม เอาครับเริ่ม จะเริ่มแล้วครับผม มาแล้วครับ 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 โอ้โหเดือดกันยับเดือดกันยับ เดือดกันยับ มาแล้วครับ เรายังเงียบอยู่เลย เรายังเงียบอยู่เลย เขาเดือดกันยับแล้วครับเรายังเงียบ โดนแล้วครับตัวแรกไอ้เหี้ย ครับ เริ่ม ครับ เดือดกันยับเดือดกันยับ ที่สองครับ ครับตัวที่สองครับ ครับ เดือดมันกระจายครับ กันแล้ว ดูครับ แต่ละคน สองสามครับ มาครับ มาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ ปลายางกระเด็น <laughs> ผลงาน ใกล้ ละครับเริ่มเงียบแล้วครับเริ่มเงียบแล้ว แล้วเริ่มเงียบแล้ว เดี๋ยวนะนะแป๊บ ผลงานนาเขาครับ ผลงานนาของเขา งานนาเขา เพียบเลยครับ เพียบเลยเพียบเลย เพียบเลย โอ้ไม่โดนนะ โอเค เริ่มเงียบแล้ว เงียบแต่ก็ยังขึ้นเรื่อยๆครับผมเหยื่อเล็กแล้ว เหยื่อเล็กแล้วครับ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น โอ้ยครับผม อ่าแล้วครับ เริ่มใช้เหยื่อเล็กแล้วครับกาเลนกาเลน อ๋ออุ้ย <laughs> เดิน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  เวลานั่งแล้วครับนั่งข้างรหัสกัน แหม นั่งข้างรหัสนั่งข้างรหัส <laughs> การ การตกปลามีความเสี่ยงสูงถ้าคนอยู่ข้างรหัส <laughs> อึ๊บ แวบ แฟบ โอ้ ครับ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ อืม ครับ
ขอบคุณนะครับน้องตัวเอง
คนเดียวคนเดียวปึ๊บ ผลงาน <laughs> เฟิร์ เอาละครับผลงานวันนี้ครับวันนี้วันนี้
มันนัดกันมา
เหมือนนัดกันมาครับได้ปลาพวงครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม
ครับ